Warning! This clip may contain inappropriate content and coarse language. Please use a bicycle to watch.
ผมสั่งมาม่าไว้แล้วครับ สักหน่อย มาม่าก็จะมาส่งแล้วนะครับ รอแป๊บนึง ครับทุกคนหลังจากเราสั่งไรเดอร์มาแล้ว เราก็จะมาต้มกันเลยนะครับ นี่หลังจากน้ำเดือดแล้วก็ใส่มาม่าเลยครับ ช่วยกันดีครับ นะครับปรุงกันต่อเลย
นี่ครับ เป็นซอสนะครับ อันนี้นิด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 ซิน มันจะเข้าตาผมนะครับ ผมขอหลับตาก่อน 5 ซองนะครับ นี่ครับ แดงๆนะครับ มาครับ มากินกันครับ มาดูซ้ายคอนเทนต์แบบนี้ นี่นะครับ
นี่ครับ มาใครจะไม่ไหวก็ก่อนกันนะครับ อร่อยอยู่ครับ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะครับ ครับม้วนม้วน ครับ แล้วก็ ครับ อร่อยครับ
ครับคำโตๆเมื่อกี้นกมันเกาะกล้องนะครับ มันก็เลยล้ม
ครับ ครับ ตอนแรกมันสีลงไปเบิ่งละ เส้นหนึบๆนุ่มๆนะครับ เส้น นี่นะครับ
จัดไปครับ
คำโต
นะครับ นุ่มๆครับพี่น้อง
นี่นะครับ อร่อยครับ หมดเฉยว่ะทุกคน5 ซองครับหมดเลยครับ นึกว่าจะไม่หมดแล้วครับหมดเฉยครับ แน่นอนจริงๆครับ
ใกล้หมดแล้วครับแป๊บเดียวเองครับ
คลิปนี้ผมนั่งเฉยๆนะครับ
เพราะว่ามีคนมาพากแทนนะครับ
ก็ไม่เท่าไหร่นะครับของนิชชิน เห็นไหม นิชชิน นิชชิน หมดแล้วครับ เหลือนิดๆน้อยๆครับ
ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ